แหนบรถตัวสูงจะทำการดัดโค้งหน้าโค้งหลังเป็นแหนบ ยี่สิบ มิลนะฮะข้างละหนึ่งแผ่นแบกน้ำหนักที่ไม่เกินสองตันก็พอไหวครับใช้ ยี่สิบ มิลดัดโค้งนะฮะด้านหลังจะทำการดัดโค้งน้อยกว่าข้างหน้านิดนึง นะนี่ข้างหน้านี่ข้างหลังนะครับข้างหน้าจะโค้งมากกว่านะฮะใช้ ยี่สิบ มิล ข้างละหนึ่งแผ่นนะครับรับน้ำหนักได้ที่หนึ่งตันครึ่งถึงเกือบสองตันก็รับได้ ถ้าใส่ลูกยางสูงก็รับน้ำหนักได้เยอะถ้าใส่ลูกยางบางก็รับน้ำหนักได้น้อยนี่ครับเดี๋ยวเราจะทำการส่งละเพื่อนๆคนไหนที่ ไม่สะดวกเดินทางมาทำรถที่อู่ปาริชาตเพลาลอยนะครับ ก็สามารถทักทายมาได้นะซื้อแหนบเอาไปติดตั้งเองก็ได้นะครับสำหรับรถตัวสูงเนี่ยเราจะทำการดัดโค้งเราจะทำการดัดโค้งหน้าดัดโค้งหลังแบบนี้นะครับเห็นไหมฮะ ดัดโค้งหน้าดัดโค้งหลังให้ แหนบจะมีความโค้งประมาณนี้ โค้งด้านหน้าโค้งด้านหลังเห็นไหมครับ ด้านหน้าจะโค้งเยอะกว่า ตัวชิ้นนี้เป็น อยู่ด้านหน้าอ่ะชิ้นนี้อยู่ทางด้านหลังนะครับสำหรับ All New เนี่ยคือถ้าวัดจากกลางรูสะดือด้านหน้าเขาจะสั้นด้านหลังเขาจะยาวกว่านะครับถ้าเป็นรีโวเนี่ยจะน่าจะอยู่ใกล้เคียงกันอยู่ตรงกลางนะครับรีโวน่าจะแหนบหน้าแหนบหลังจะเท่ากัน เป็นรีโวโฟนะ โอเคอ่ะเดี๋ยวเราส่งอันนี้ไปสุพรรณบุรีอันนี้ไปเพชรบูรณ์ ขอบคุณลูกค้าด้วยนะครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจที่อยากจะได้แหนบเอาไปติดตั้งเองก็ทักทายได้นะครับแล้วก็พวกกระทะล้อนะครับเราก็มี ส่งให้นะครับอยากได้รุ่นไหนแบบไหน ได้หมดเลยส่งให้ได้หมดนะครับ โอเคขอบคุณมากครับ เยอะแยะมากมายอยากได้ไซส์ไหนบอกมาครับเพลาเดิมเพลาลอยได้หมดถ้าสดชื่น โอเค เรามีหน้าร้านชัดเจนนะครับนะฮะแต่ต้องขออภัยเราไม่มีปลายทางนะครับ